นี้ Nevada พาเพื่อนๆมาที่สนาม pinball นะคะ ตรงนี้เป็นสนามเล่นเกมนะคะ ที่จะมีพวกเครื่องเล่นเกมต่างๆนะคะ จะเป็นเครื่องเล่นเกมทั้งของเก่าและของใหม่ แล้วก็ เป็นลักษณะของพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่เก็บเครื่องเล่นเกมเก่าๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะคะ ไปชมเครื่องเล่นเกมในสมัยเก่าและสมัยใหม่ ซึ่งยังเล่นได้อยู่นะคะ เดี๋ยวตาม Nevada Orn Tour เข้าไปด้านในเลยค่ะ เชิญค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านในนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นเกมหลากหลายเลยนะคะ อันนี้ก็มีคนเข้ามาเล่นเยอะพอสมควรนะคะสำหรับวันนี้ ส่วนมากเครื่องเล่นเกมที่นี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นเกมเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ อารมณ์ก็เหมือนอย่างที่บอกในตอนต้นคลิปนะคะ ว่าน่าจะเป็นที่เก็บเครื่องเล่นเกมสมัยเก่าๆนะคะ ซึ่งบางเครื่องก็ยังสามารถที่จะยังใช้งานได้นะคะ เอาไว้ให้เด็กๆเนาะรุ่นหลังก็ยังได้ดูกันนะคะ ได้ดูแล้วก็ได้เล่นนะคะ ในสมัยก่อนที่เขาเล่นเกมกันยังไงเนาะ ก็จะมีทั้งของเก่าและของใหม่ แต่ส่วนมากที่เห็นๆก็จะมีเครื่องรุ่นเก่านะคะ นี่เราก็เดินดูรอบๆนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เป็นเครื่องเล่นเกมเก่าๆนะคะ สภาพยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ นี่ก็จับตุ๊กตา เยอะมากเลยนะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ จะเป็นเครื่องเล่นเกมเก่าทั้งนั้นเลย มุมนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ไม่รู้วิธีเล่นนะคะไม่อันนี้คือยังใช้งานได้หมดเลยนะคะเนี่ย แต่เป็นเครื่องเล่นเกมที่เก่ามากแล้วนะคะ อายุ 70 60 70 ปีนะคะ นี่นะคะ ก็น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์เครื่องเล่นนะคะ พวกเล่นเครื่องเล่นเกมต่างๆของที่นี่นะคะ หลากหลายรูปแบบนะคะ นี่ก็ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะ ดูจากลักษณะ ของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ของเครื่องเล่นนะคะ การ เพ้นสีลายการ์ตูนต่างๆนะคะ แล้วก็ ลักษณะของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเครื่องเล่นเกมนะคะ ก็บอกอายุของเขาได้นะคะว่าเก่าแก่แค่ไหนนะคะ จะเต็มไปด้วยเครื่องเล่นเกมนะคะ นี่ก็ยังใช้งานได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นนะคะ ก็ เนวาดาก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็จะมีคนหน้าตาดีหนึ่งอัตรานะคะ เดินตามหา <laughs> มีคนหน้าตาดีหนึ่งอัตราเดินตามหานะคะ เจอแล้วไปแล้วนะคะ กลัวหาย ชอบจังเลยอะค่ะ ชอบอะไรที่แบบมันดูเก่าแล้วมันดูคลาสสิกนะคะ และประเด็นสำคัญคือ เครื่องเล่นเกมเหล่านี้ยังสามารถใช้งานได้ดีในบางเครื่องนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็คือยังใช้งานได้ดีนะคะ เขายังเก็บและรักษาสิ่งเก่าๆพวกนี้ไว้นะคะ ให้เด็กๆรุ่นใหม่นะคะ ได้ดูแล้วก็ได้เล่นนะคะ ซึ่งมันเป็นการบ่งบอกถึงวัฒนธรรมและความเป็นมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของ การเล่นเกมนะคะ ของคนในสมัยก่อนๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยอะค่ะ การเล่นเกมมันก็เป็นอะไรที่ ผ่อนคลายและก็รีแลกซ์นะคะ คนที่เล่นเกมนะคะ ถ้าเล่นให้ถูกวิธีมันก็จะเป็นการผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตด้วยความสุขนะคะ กับการผ่อนคลายในการเล่นเกมนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ Nevada ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ฝาก FC ทุกท่านนะคะ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Nevada Orn Tour นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปของ Nevada นะคะ ขอบคุณค่ะ